ไอ้หนูไงลูก ทำไม่ได้ก็ถอยออกมา อย่าไปทำงั้น อย่าไปทำงั้น
เพิ่มเวลาให้น้องไป
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรายการโต้กะโม วันนี้เราจะมาโต้วาทีกันเรื่อง iOS และ Android ที่สำคัญวันนี้พบกับคุณเอิร์ธค่ะ และคุณนุ่น iOS อันนี้คุณโน้ตเหมือนเดิมรอบที่แล้วพูดไม่ค่อยรู้เรื่องรอบนี้เอารู้เรื่องนะคะ
ถนนก็ต้องยาวใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรจะพูด
ไม่เกี่ยวนะ
และพี่สายค่ะ รอบนี้ใครจะก่อนดี
ขอให้ทางนู้นดีกว่าไหมครับเพราะว่า
พร้อมไหม พร้อมไหม
ทางนู้นดูพูดไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยดูเตรียมตัวมาสักเท่าไหร่
พร้อม ถึงจะพูดไม่เก่งแต่ก็มาข้อมูลแน่นนะครับ ข่าวแล้วนะครับบอกก่อน
อืมอืมอืมอย่าเพิ่งบัฟกันอย่าเพิ่งบัฟกันทุกคน
ขออนุญาต
รอบนี้เพิ่มเวลาให้ทุกคนอีกสิบวินาทีเป็นสี่สิบวินาที
จะพูดอะไรกันคุณเนี่ย
ก็ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะคะ รอบนี้ขอฝั่ง Android ก่อน คุณโน้ตค่ะ เชิญค่ะ
คุณโน้ต
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน
กติกาสำหรับคน
เปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกัน
ถนนก็ต้องยาวใช่ไหม
เริ่ม
ระบบ Android เนี่ยนะครับเป็นระบบที่ใจกว้างชาร์จได้ทั่วโลกนะครับหัวชาร์จ Type C ชาร์จได้ทั่วโลกแต่มาฝั่ง iOS โอ้โหหัวชาร์จเป็น Lightning เป็นมือถือใจแคบว่างั้นเถอะเห็นแก่ตัว
โอ๊ยฉันเหนื่อยเหลือเกินกล้ามจะขึ้นโอ๊ย
อ้าวอย่าช็อตสิคะคุณโน้ต
Android ใช้งานง่าย ถ้าใช้ยากคนไม่ใช้กันทั่วโลกหรอกครับ
ถูกต้อง
ใช้งานง่ายมากทุกหลายแบรนด์ใช้ Android ครับไม่เชื่อลองไปดูได้เลย ใช่
อีกสิบวิค่ะ
ครับ
เอาล่ะ
อะไร
ฝาก Android ด้วยนะครับ Android ต้องชนะนะครับ
โอ้
เลือก Android นะครับ
ไอ้หนูไงลูก ทำไม่ได้ก็ถอยออกมา อย่าไปทำงั้น อย่าไปทำงั้น
ดูก็รู้นะคะว่าใคร
เบามาก
แบงค์เฉย
รอบนี้ คุณโน้ตก็ยังพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องเหมือนเดิม เดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนคนได้ไหม พิธีกรทำงานลำบาก รอบต่อไปนะคะ เชิญฝั่ง iOS ได้เลยค่ะ คุณเอิร์ธค่ะ
จะบอกว่าเมื่อกี้ไม่มีเนื้อเลยมีแต่น้ำ
พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วนะคะเริ่มเลย
ที่บอกว่า iOS ใจแคบเนี่ยไม่จริงนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย iOS เป็นแบรนด์ที่รักโลกมากที่สำคัญระบบของเขาเนี่ยมี Ecosystem อย่างชัดเจนนะครับผมคุณจะเชื่อมต่อช่องทางไหนเนี่ยระบบเชื่อมกันได้หมดเลยนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ใช้ Type C ก็ตามแต่ว่าจะใช้ Type C ไปทำไมอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นป่ะ Type C เดี๋ยวนี้ก็เกลื่อนตลาดแล้วนะครับสายชาร์จอะแบรนด์ไหนดีแบรนด์ไหนไม่ดีก็ไม่รู้นะแต่เอาไปใช้แต่ว่าของของเราเนี่ยของแท้ที่สำคัญคุณภาพคุ้มราคาอยู่แล้วครับผมเนาะ เนาะเนาะ
อ่ะอ่ะให้ฝากนิดนึงให้ฝากอีกสักนิดนึง
ว่ายังไงครับ
อยากจะพูดอะไรกับฝั่ง Android คะ
ก็ไม่อยากพูดเยอะครับมีตังค์ซื้อ
โอเค โอเคอย่าบัฟกันเยอะ <laughs> รอบนี้ได้ฟังของ iOS ไปแล้ว
เจอตัวตึงของผมเจอตัวตึงของผม
แล้ว รอบต่อไปเป็นของ Android ซึ่งวันนี้พี่สายมาครั้งแรกอยากให้ทำให้เต็มที่อยากให้ทำให้สุด
ตัวตึง
เชิญพี่สายได้เลยค่ะ พร้อมไหมคะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
อ่ะ
ก็สำหรับ Android เนี่ยอาจจะมองว่าอุ้ยใครก็ใช้ Android แต่คุณคะ Android เนี่ยเข้าถึงทุกระดับประทับใจ คุณลืมไปหรือเปล่าว่าตั้งแต่ชนชั้น ไม่ว่าจะรากหญ้าชั้นกลางชั้นสูงแล้วเขาก็ใช้มือถือน่ะก็มีหลากหลายราคา เพราะฉะนั้นเนี่ย Android เนี่ยเขาตีตลาดนะคะคุณคุณจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้ และยิ่งสายชาร์จเนี่ยจะว่าเออสายชาร์จ Android เนี่ยมันเกลื่อน ใครดีไม่ดีบ้างก็ไม่รู้ แต่อย่างของเราเนี่ยดีแน่นอนก็ไม่อยากจะพูดเลยนะคะว่าต้องซื้อของ Gizmo เท่านั้น และอย่างเคสมือถือเนี่ยนอกจากจะ หาง่ายหลากหลายเนี่ยก็ยังอยู่ง่ายนะคะ
หมดหมดเวลาหมดเวลาฝากหน่อยว่าอยากอยากพูดอะไรกับ
พูดได้ดีมากเลยครับ
iOS
คุณ iOS ค่ะ อย่าดูถูก Android นะคะ เพราะว่าเขามีดีกว่านั้นเยอะค่ะ
อืม ใช่
รุ่น
ค่ะ
เนี่ย
พูดดีมาก
นี่แหละคือคนที่ต้องการคือตัวตึงแต่คนแรกของ
ประทับใจ
Android เนี่ยกรรมการเหม่อเหม่อไปหน่อย <laughs> โอเคโอเค รอบต่อไปคนสุดท้ายของ iOS บอกเลยคนนี้ปัง
ไม่ดี
ปังใช่ไหม
โอเค
พูดดีนะนุ่น
คะ
แรงบ้างแล้วแกจะแรงเพื่อ
พร้อมแล้วเชิญคุณนุ่นเลยค่ะ
ค่ะเริ่มเลย ในเมื่อเมื่อกี้นะคะ วนมาถึงที่สายชาร์จ แต่ขอพูดแล้วกันนะคะว่าสายชาร์จ Lightning เนี่ยของเราเองเนี่ยก็แบบ fast charge แล้วเหมือนกันนะคะ มีทั้งแบบทั้งหัวชาร์จทั้งสายชาร์จเนี่ย fast charge ชาร์จเร็วกว่า Android เหมือนกันค่ะ เคสก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันค่ะ ระบบความปลอดภัยของ iOS ก็ดีมากค่ะเลิศค่ะ แอปฟังเพลงอะไรเอ่ยกล้องถ่ายรูปเอ่ยยังไงก็มันก็ยืนหนึ่งอยู่แล้วค่ะ ของ iOS นะคะ
ยืนคนเดียวเหรอครับ
วิ ยืนหนึ่งก็คือดีค่ะ แหม อ่าไออะไรนะคะ Android คุณแบบ
เพิ่มเวลาให้น้องไปเพิ่มเวลาให้น้อง เพิ่มเวลาให้น้อง
ฟังมากฟังพี่นัน
ปังมาก
ข้อดีมันเยอะไงคะก็เลยแบบพูดไม่หมดอะไรอย่างนี
ปัง โอเค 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 โอเค
้
ตัดสินกันยากเลย <laughs> ทีนี้
ก็แบบเนาเนาะ เหตุต้องอยู่ เหตุต้องอยู่
เราเนี่ยก็ยังไม่ได้ข้อสรุปสักทีว่า iOS หรือ Android เนี่ยดีกว่ากันนะคะ ก็อยากจะให้คนดูเนี่ยช่วยสรุปให้เราหน่อยว่า iOS หรือ Android iOS หรือ Android ที่ดีกว่านะคะ ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปว่าเราเนี่ยจะโต้วาทีกันในเรื่องอะไร วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ
Android
ไอวันนี้
Android
Gizmo ค่ะ
iOS ค่ะ
Android
Gizmo นะคะ
iOS ก็มีของ Gizmo ค่ะ
Gizmo มีทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
Android
แต่สายชาร์จ
พอแล้วมั้ง
Lightning ถูกกว่า
คัดครับ
ตลาดเลย